สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 1 พฤษภาคม ปีพศ 2564 ซึ่งมันตรงกับวันแรงงานหรือวันเมเดย์นั่นเองนะครับ ซึ่งหาดทรายบางแสนเนี่ยอยู่จังหวัด Cholburi อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครเนี่ยเพียง ขับรถประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นหาดทรายที่ใกล้กรุงเทพมากที่สุด ในช่วงวันหยุดยาวไม่ว่าเทศกาลใดๆก็แล้วแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับที่หาดทรายบางแสนก็จะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา แต่ว่าปีนี้ครับปีพศ 2564 เรามาดูหาดทรายบางแสนในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะครับ หาดทรายบางแสนเปลี่ยนไป ผมเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นนะครับว่าหาดทรายบางแสนมันโล่งเตียนไร้ปราศจาก ล่มผ้าใบ เตียงผ้าใบที่ใช้นอน แม่ค้าแม่ขายนักท่องเที่ยวที่เดินไปเดินมากันอย่างขวักไขว่แล้วก็รถฉิงฉับทัวร์ซึ่งจะมาจอด ตรงบริเวณถนน แล้วก็ร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานตลอดค่ำคืน ทั้งวันทั้งคืนนะครับที่หาดทรายบางแสนเนี่ยเรียกว่าเป็นหาดทรายที่ไม่เคยตาย ไม่เคยสงบ ไม่เคยหลับ เป็นหาดทรายที่ไม่เคยหลับครับ เพราะว่ามันจะตื่นเต้นตลอดกันทั้งวันทั้งคืนนะครับในช่วงโดยเฉพาะในช่วงวันหยุด แต่ว่าปีนี้
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็มีโอกาสมาเดินชายหาดบางแสน จริงๆแล้วบ้านผมเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆหาดบางแสนนี่แหละครับ อยู่บางแสนมา อยู่ Cholburi มา 30 ปีแล้วครับ ไม่เคย มาเดินหาดบางแสนในสภาพที่หาดมัน ไม่มีร้านค้าแล้วก็สะอาดสะอ้าน มีแต่หาดทราย
เนื่องจากจังหวัด
แล้วก็
Cholburi เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเทศบาลเมือง
มาเดินชม หาดบางแสน ยามเย็นนะครับ ไปเดินด้วยกันเลย
ก็จะมีเสียงตามสายตลอดเวลาเลยนะครับว่า มาเที่ยวหาดบางแสนได้แค่ออกกำลังกาย แล้วก็ห้ามรวมกลุ่มกันฟังเสียงเขาประกาศตามสายอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
หรือโรคโควิด -19 ในเขตท้องที่จังหวัด Cholburi ให้งดใช้พื้นที่บริเวณชายหาดบางแสนในการรวมกลุ่มสังสรรค์หรือรับประทานอาหารเครื่องดื่มทุกชนิดยกเว้นเป็นการออกกำลังกายและเล่นกีฬาเท่านั้นเนื่องจากจังหวัด Cholburi เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเทศบาลเมืองแสนสุขขอให้ประชาชนทุกท่านงดรับประทานอาหารภายในร้านและให้ร้านจำหน่ายอาหารจำหน่ายโดยให้เป็นการซื้อกลับบ้านเท่านั้นและสามารถเปิดบริการได้ถึงเวลา 21 นาฬิกาทั้งนี้ให้เริ่ม
ให้เริ่มตั้งแต่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นไปครับ คราวนี้ผมจะพาชมหาดบางแสน ในยามที่โควิด -19 กำลังระบาดอย่างหนักอยู่ที่พื้นที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็จังหวัด Cholburi ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ที่มีการควบคุมเข้มงวด ผมพาเดินเวลาเดินก็ต้องใส่หน้ากากอย่างมิดชิดนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างไว้ คนก็ไม่มากมายเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะพาเดินแล้วก็ฟังเพลงนะครับ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงแผลรักหาดบางแสน ซึ่งคุณสมยศทัศนพันธ์แต่งเนื้อร้องและทำนองไว้นะครับ ผมนำมาร้องไว้ตั้งแต่ปีพศ 2538 เป็นต้นมาครับ บันทึกเสียงไว้นานแล้ว ก็มาฟังบรรยากาศหาดบางแสนเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว แล้วก็วันนี้บรรยากาศแบบนั้นได้คืนกลับสู่สภาพเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วครับ มาฟังเพลงเลยครับ แผลรักหาดบางแสนและเดินเที่ยวหาดบางแสนด้วยกันครับ
หาดทรายบางแสน นั้นเป็นแดนที่ฉันจำได้ ความหลังที่ผ่านไป ติดตรึงใจฉันไม่เลือน ก่อนเคยซาบซึ้ง รักยังตรึงติดหัวใจเตือน บางแสนคืนแจ่มเดือน เธอเป็นเพื่อนอยู่คู่เคียงกัน ยามเย็นเคยร่วมเล่นน้ำ ยามค่ำเคยร่วมชมจันทร์ ยามเช้าเดินเกี่ยวแขนกัน เที่ยวหาดสวรรค์ทั่วไปหาดทรายบางแสน กลายเป็นแดนสร้างแผลดวงใจ ยามนี้เธอจากไป ทิ้งเราให้คืนคมตรมสวง ยามเย็นเคยร่วมเล่นน้ำ ยามค่ำเคยร่วมชมจันทร์ ยามเช้าเดินเกี่ยวแขนกัน เที่ยวหาดสวรรค์ทั่วไปหาดทรายบางแสน กลายเป็นแดนสร้างแผลดวงใจ ยามนี้เธอจากไป ทิ้ง เราให้คืนคมตรมสวง
ก็บันทึกไว้เป็นความทรงจำนะครับว่าครั้งหนึ่งนะครับหาดทรายบางแสนในช่วงวิกฤตโควิดระบาดหนักในแถบ Cholburi กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนะครับชายหาดบางแสนที่เคยครึกครื้นไม่เคยหลับวันนี้ก็เงียบสงบแล้วก็กลับคืนสู่สภาพที่สวยงามนะครับถ้าท่านจะมาเที่ยวหาดบางแสนก็ต้องป้องกันตัวเองใส่หน้ากากให้เรียบร้อยล้างมือเว้นระยะห่าง และข้อสำคัญนะครับเขาก็ไม่มีร้านอาหารจำหน่ายแล้วก็ เที่ยวได้เฉพาะออกกำลังกายเดินออกกำลังกายห้ามชุมนุมนั่งกินอาหารในร้านต้องซื้อกลับบ้านเท่านั้นนะครับก็มาเที่ยวหาดบางแสนถ้าท่านไม่มีโอกาสมาผมก็พามาชมแทนละครับบันทึกไว้เป็นความทรงจำขอบคุณมากครับสวัสดีครับในวันที่1 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2564 ซึ่งตรงกับวันแรงงานและวันหยุดยาวชายหาดบางแสนก็เงียบสงบแบบที่ท่านเห็นนี่แหละครับ
หาดทรายบางแสน นั้นเป็นแดนที่ฉันจำได้ ความหลังที่ผ่านไป ติดตรึงใจฉันไม่เลือน ก่อนเคยซาบซึ้ง รักยังตรึงติดหัวใจเตือน บางแสนคืนแจ่มเดือน เธอเป็นเพื่อนอยู่คู่เคียงกัน ยามเย็นเคยร่วมเล่นน้ำ ยามค่ำเคยร่วมชมจันทร์ ยามเช้า